สวัสดีค่ะ พี่กิ๊กกี้ค่ะ AW99899 นะคะ ผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เจจันเน่ถูกต้องทำกฎระเบียบเป๊ะๆเลยค่ะวันนี้ก็จะมีสินค้าน้องใหม่มาแนะนำนะคะ อย่างคลิปก่อนก็ได้แนะนำไปส่วนหนึ่งแล้ว วันนี้ก็จะมาเน้นหลักกับผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะคะ White Berry เซรั่มคอลลาเจนผสมน้ำนมแพะนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ในแพ็กเกจหวานแหววแบบนี้นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย เป็นคอลลาเจนผสมนมแพะค่ะ ขนาด 20 กรัม 250 บาทเท่านั้น ถูกมากๆ มีน้องๆหลายคนถามว่าเซรั่มตัวนี้นะคะ ใช้ตอนไหนบ้าง ก็บอกได้เลยว่าใช้ได้ทั้งช่วงเช้า แล้วก็ก่อนนอน หรือแม้กระทั่งระหว่างวันนะคะ ที่ลูกค้าออกไปพบแดดพบมลภาวะต่างๆ รู้สึกร้อน อยากคลายความร้อน อยากล้างหน้าหน้ามันก็สามารถที่จะล้างหน้าแล้วก็บำรุงตัวนี้ได้เลยใช้ได้ ระหว่างวันก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ ลักษณะก็จะเป็นเนื้อเจลนะคะ สีขาวขุ่นเพราะว่าผสมนมแพะด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น ตัวที่มีกลิ่นหอมมากๆอีกตัว แต่ว่าก็ไม่ถึงกับหอมฉุนนะคะ เป็นกลิ่นหอมน้ำนมแพะอ่อนๆนั่นเองนะคะ ยังไงลูกค้าที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัว วิปปิ้งครีมล้างหน้านะคะของ White Berry อยากจะบอกว่าตัวนี้ยอดขายดีมากๆนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อควบคู่กับตัวนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ มีตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย ก็จะได้ราคาลดพิเศษนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะสั่ง วิปปิ้งครีมคู่กับสินค้าตัวไหนนะคะ ก็จะมีส่วนลดให้ ยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ยังไงวันนี้พี่กิ๊กก็มาแนะนำ2ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ White Berry ทั้งคู่ค่ะ ใช้ดีใช้แล้วหน้านิ้งมาก แล้วมีน้องๆหลายคนชอบถามว่าพี่กี้ใช้ลิปสติกหรือว่าทาปากสีอะไรนะคะ วันนี้ก็จะเอามาให้ดูว่าใช้จริงๆ ก็คือตัวนี้ ทาออกมาแล้วแบบ ชอบเป็นคนชอบทาปากสีส้มมากๆ เวลาทาปากสีส้มเรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากนะคะ แล้วก็น้องๆที่ถามพี่กี้ถึงเรื่อง ไปทำรักยิ้มเนาะ ตอนนี้ก็คือยังบุ๋มอยู่นะคะ แต่ว่าการทำรักยิ้มโดยปกติแล้วจะใช้เวลา ประมาณ 3 เดือนถึง 6 เดือนขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจากคุณหมอ ช่วงนี้ก็จะบุ๋มอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆตื้นขึ้นตื้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วน เรื่องปากเลยก็คือไม่ได้ทำอะไรเพิ่มแต่ว่าเป็นการแก้ไขนะคะ ก็มาชี้แจงมาแจ้งก็ไม่ได้แอนตี้ศัลยกรรมหรือว่าอะไรยังไง ถ้าทำแล้วดูดีก็ทำไป แต่ก็มี limit ของตัวเองนะคะ เพราะว่า บางคนทำมากไปมันก็จะผิดเพี้ยน ยังไงก็ศึกษาหรือว่าถามคุณหมอก่อนก็ได้นะคะ เพราะพี่กิ๊กก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้ด้านนี้โดยตรง อาศัยว่าอยากทำชอบก็ลองไปปรึกษาหมอว่าทำได้ไหมอย่างนี้เหมาะสมไหม ยังไงก็สอบถามมาได้ค่ะ ตอบได้เท่าที่ตอบนะคะ บางทีไม่ได้ตอบก็ไม่ได้หมายความว่า หยิ่งหรือว่าอะไรแต่งานเยอะจริงๆแพ็คของวันนึงเยอะมากๆ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ